สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กับครูหน่อยกันนะคะ เรื่องที่คุณครูเตรียมไว้ให้วันนี้ก็คือเรื่องของการนับเวลาของไทยนะคะ ก็คือการนับเวลาแบบจันทรคตินั่นเองนะคะ ค่ะคำว่าจันทรคติคืออะไรเนาะการนับเวลาแบบจันทรคติเป็นการนับเวลา โดยการยึดเอาการโคจรรอบโลกของดวงจันทร์เป็นหลักนะคะ เป็นการนับแบบโบราณโบราณที่ไทยใช้กันมานานนะคะ ชาวบ้านมักจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงบนท้องฟ้าของพระจันทร์ในแต่ละค่ำคืนนะคะ ก็จะเรียกว่าจันทรคตินะคะ การเรียกวันแบบจันทรคติจะเรียกว่าวันข้างขึ้นกับวันข้างแรมนะคะ วันข้างขึ้นเป็นยังไงนะวันข้างขึ้นก็คือวันที่เราจะเรียกกับ ช่วงเวลาที่พระจันทร์นะคะ ค่อยๆเริ่มจากมืดนะ ค่อยๆสว่างไปทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งพระจันทร์ เต็มดวงนะคะ อันนี้เรียกว่าข้างขึ้น ส่วนวันข้างแรมนะคะ ก็จะใช้เรียกกับช่วงเวลาที่พระจันทร์บนท้องฟ้าเริ่มจาก ค่อยๆสว่างจากสว่างก็ค่อยๆมืดลงมืดลงทีละน้อยทีละน้อยนะคะ จนกระทั่งพระจันทร์มืดสนิทนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้งวันข้างขึ้นและวันข้างแรมนะคะ จะเริ่มสตาร์ทที่ วันขึ้นหนึ่งค่ำไปจนถึงวันสิบห้าค่ำนะพอถึงสิบห้าค่ำปุ๊บก็จะเริ่มนับเป็นแรมหนึ่งค่ำไปจนกระทั่งถึงแรมสิบห้าค่ำจะเป็นแบบนี้ในทุกๆเดือนนะคะ นักเรียนลองสังเกตนะคะที่ภาพที่คุณครูให้ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากพระจันทร์มืดสนิทค่อยๆสว่างไปทีละน้อย จนกระทั่งพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้เรียกว่าข้างขึ้นเนาะส่วนพระจันทร์จากที่สดใสเต็มดวง ค่อยๆมืดไปทีละน้อยก็จะเป็นการนับวันข้างแรมจนกระทั่งพระจันทร์มืดสนิทนั่นเองนะคะค่ะ ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคนไทยเรานะคะ การนับปฏิทินแบบจันทรคติ ก็จะมีการเขียนสัญลักษณ์นะคะ บอกให้รู้ คนที่เห็นก็จะรู้เลยว่าอ๋อวันนี้เป็นวันขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำเป็นวันอะไรเดือนอะไรนะคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาพที่นักเรียนเห็นเห็นไหมลูก จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด สาม ตัวเลขด้วยกัน และมีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลางนะคะ เอ๊รู้หรือเปล่าเอ่ยว่าการเขียนสัญลักษณ์แบบนี้ มันจะอ่านแบบจันทรคติได้อย่างไรนะคะอ่ะลองมาดูกันนะคะ น่าจากสัญลักษณ์ที่นักเรียนเห็นลูก อ่านว่า วันอาทิตย์นะคะ เดือนหก ขึ้นสิบห้าค่ำสังเกตดีๆนะลูกคุณครูยังไม่เฉลยนะคะ ว่าเขานับกันยังไงนะอ่ะตัวอย่างที่สองค่ะ ดูนะลูก อันนี้จะอ่านว่า อ่านว่า วันอาทิตย์ เดือนหก แรมสิบห้าค่ำนะถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะคะอ่ะ หลักการง่ายๆเรามาดูกันต่อลูกในการเขียนการอ่านวันข้างขึ้นข้างแรมนะคะนักเรียนจะเห็นว่าจะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมดสามตัวเลขด้วยกันนะคะ ตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายสุดเนาะตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายสุดนะคะที่คุณครูวงกลมเห็นไหมลูกอย่างในตัวอย่างจะเป็นเลขหก หกตัวแรกที่อยู่ด้านซ้ายสุดแทนอะไรแทนวันนะคะวันในปฏิทินของเราก็จะเริ่มสตาร์ทวันที่ อ่าวันที่นับหนึ่งก็จะหมายถึงวันอาทิตย์ใช่ไหมลูกก็เรียงลำดับไปเรื่อยๆลูกหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัสหกวันศุกร์แล้วก็เจ็ดวันเสาร์นั่นเองนะคะน้องเห็นในตัวอย่างเนาะเลขหกอันนี้ก็จะหมายถึงวัน อะไรคะ อ่าวันศุกร์เนาะหกตัวนี้จะหมายถึงวันศุกร์นะคะส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านบนนะคะสัญลักษณ์ตรงกลางก็จะเป็นสัญลักษณ์ที่เหมือนกันทั้งข้างขึ้นข้างแรมเนาะตัวเลขที่อยู่ข้างบนลูก นะตัวเลขที่อยู่ข้างบนจะบอกว่าในวันนี้เป็นวันข้างขึ้น นะถ้าเป็นวันข้างขึ้นเขาจะเขียนตัวเลขไว้ด้านบนนะคะอย่างตัวอย่างนี้ก็จะเห็นเป็นเลขสามใช่ไหมคะก็จะหมายถึงขึ้นสามค่ำนั่นเองนะคะส่วนข้างล่างค่ะ ข้างล่างก็จะหมายถึงวันข้างแรมลูกในที่นี้ก็ใส่หมายเลขสามเหมือนกันก็จะหมายถึงวันแรมสามค่ำนะคะในการเขียนจริงๆเนี่ยจะต้องเลือกนะคะว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมไม่สามารถเขียนพร้อมกันได้สองอย่างแบบนี้นะคะอันนี้ครูยกตัวอย่างให้นะคะส่วนตัวเลขที่อยู่ด้านขวาสุดนะคะจะใช้หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสิบสองนะคะนั่นก็แทนเดือนนั่นเองนะคะเพราะในหนึ่งปีเราจะประกอบไปด้วยสิบสองเดือนใช่ไหมคะตัวเลขนี้นะคะอย่างในนี้ก็จะหมายถึงเดือนสามนะคะนักเรียนลองดูตัวอย่างที่คุณครูให้นะลูกนะลองดูตัวอย่างแรกนะคะเห็นไหมลูกอ่านว่าวัน ศุกร์ ขึ้น นะสามค่ำเดือนสามเห็นไหมคะ ถ้าตัวเลขอยู่ข้างบนข้างขึ้น นะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าหมายถึงวันตัวเลขที่อยู่ด้านขวามือสุดจะหมายถึงเดือนนะคะะตัวอย่างที่สองจาก วันที่ใช้แทนด้วยเลขสอง นะก็ลองนับดูนะลูกหนึ่งวันจันทร์สองวันอัง อ่าหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์ใช่ไหมคะนี่ก็หมายถึงวันจันทร์และมีตัวเลขที่อยู่ข้างล่างคือหมายเลขสิบเอ็ดเห็นไหมลูกอันนี้บอกให้เรารู้ว่าเป็นวันข้างแรมจะเขียนตัวเลขไว้ด้านล่างเห็นไหมคะข้างแรมหมายถึงแรมสิบเอ็ดค่ำนั่นเองนะคะส่วนหมายเลขเจ็ดตัวนี้แทนเดือนเนาะเพราะฉะนั้น ตัวอย่างที่สองก็จะอ่านว่าวันจันทร์แรมสิบเอ็ดค่ำเดือนเจ็ดเห็นไหมลูกอ่านไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะอ่าทีนี้ลองมารู้จักกันนะคะการนับเดือนตามแบบของไทยตามหลักของจันทรคตินะคะเขาจะเริ่มนับตามปฏิทินไทยเนาะสมัยก่อน อ่าเราจะถือว่าเดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองการขึ้นปีใหม่นะคะเขาก็จะเริ่มเอาจากเดือนเมษานะคะให้เดือนเมษาเท่ากับเดือนห้าเนาะแล้วก็นับเรียงไปเรื่อยๆนะคะเมษาเดือนห้าพฤษภาเดือนหกเรียงไปจนกระทั่งถึงเดือนธันวาเห็นไหมลูกธันวาแทนที่เขาจะเรียกว่าจากสิบสองวนไปเป็นหนึ่งใช่ไหมคะเขาจะเรียกเรียกเลขหนึ่งเป็นเดือนอ้ายเห็นไหมลูกเลขสองเป็นเดือนยี่นะคะ ส่วนเดือนอื่นๆก็ใช้ตัวเลขกำกับนะคะเช่นเดือนกุมภาพันธ์ก็จะหมายถึงเดือนสามเดือนมีนาคมก็จะหมายถึงเดือนสี่แบบนี้เป็นต้นนะคะเอาละตอนนี้นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งหมดแล้วนะคะ กลับไปทบทวนตั้งแต่ต้นอีกรอบก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะลูกนะเดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้หนูนะคะ